สวัสดีครับวันนี้ลุงนินจาพบกับลุงนินจาอีกแล้วครับลุงนินจาขอพูดเป็นภาษาไทยครับวันนี้ คือวันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการซ่อมที่ดักกุ้ง คือรอบที่แล้วที่เราไปลงแล้วมีคนมาลื้อ ป่าของเราแล้วก็มีการมาเหยียบของเราทำให้ของลุงนินจา พังไป2ชุด คือพังประมาณนี้นะครับลวดขาดไปเลย แล้วก็ประมาณนี้ ซึ่ง ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็คือ ถ้าเสียแล้วเราก็จะทิ้งเลยแต่ตอนนี้ลุงนินจามาสอนวิธีการซ่อมเพื่อที่จะเอาไปใช้ได้อีกหลังจากนี้ก็ใช้เวลาประมาณ10นาที ครับผม เดี๋ยวมาพบกับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการซ่อมนะครับ ก็ลวด ลวดตัวนี้เราซื้อมาม้วนละ25 บาท แล้วก็จะมี ครีมตัด แล้วก็ครีมปากแหลม ลืมไม่ได้เลยก็คือถุงมือเพราะว่าตอนที่เราซ่อมอาจจะมีอุบัติเหตุกับเราได้ครับผม ใส่ยังไว้ก่อนเลย ครับ ขั้นตอนที่1ก็คือเราต้องเตรียมลวดก่อนนะครับ ลวดก็ตัดประมาณ20เซนประมาณ15-20เซนนะครับ ตัดลวดนะครับ แล้วก็ เตรียมครั้งเดียวลวดก็ตัดปุ๊บเราก็เตรียม ครีมปากแหลมไว้สำหรับดึง ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะ มา ถอดหัว ซึ่งถอดหัวง่ายๆนะครับเราก็ใช้วิธีการหมุนออก หมุนออกเสร็จ เราก็ ดึงพวกจุกนี้ เมื่อเราเอาผ้าออกเสร็จหมดแล้วครับเราก็ใช้วิธีการเพื่อที่ต้องกดตัวนี้ลงไปให้อยู่ด้านล่างเพื่อที่จะดึงเข้ากับตัวชุดบนง่าย ถ้าวิธีการที่มันง่ายๆที่สุดก็คือเราจับพลิก ขึ้นมา จับพลิกขึ้นมานะครับ มือสอดเข้าไป แล้วกด ขั้นตอนนี้เสี่ยงนิดนึงเราก็กดขึ้นมา พอกดขึ้นมาปุ๊บ ทีนี้เราจะจัดการกับ ตัวชุดข้างบนได้ง่ายแล้วครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวก็เหมือนเดิมก็คือต้องเอาผ้าออกให้หมดเพราะว่าตอนที่เราทำแล้ว ผ้ามันจะไปเกี่ยว โอเค ก็ หลังจากที่เรากดก็เราจะเห็นว่าตัวชุดที่เป็นตัวกระเดื่องที่สำหรับดึงเพื่อให้ตัวดักกุ้งของเรา กลางเนี่ยจะลงมาอยู่ด้านล่างแล้ว พอลงมาอยู่ด้านล่างนี้เราพร้อมที่ไปขั้นตอนต่อไปในการที่จะไปร้อยลวดและก็ในการไปใส่ ตัวสลักข้างบนนะครับ เป็นขั้นตอนต่อไปขั้นตอนของการร้อยลวดนะครับขั้นตอนนี้เราจะต้องดัด ลวดเพื่อให้เข้าโค้งกับตัวชุดที่สำหรับร้อยเพื่อเข้าร่องกระเดื่องตัวนี้ครับ keyword หรือว่าจุดสำคัญของการ ในการร้อยลวดเราต้องดู ชุดของกระเดื่อง ให้เรียงไป1 ถึง 8นะครับถ้าเราขี่กันอย่างเงี้ย เราซ่อมเสร็จมันจะใช้ไม่ได้เราก็ต้องดู การพลิกของชุดกระเดื่องตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตในการ จับกระเดื่องก่อนแล้วเดี๋ยวจะร้อยลวดให้ดูนะครับ
เลยเราร้อยเลย
ขาดไปอันหนึ่ง
ลูกขาดอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 ไปไหม
หายแล้ว
ครับ ก็ จุดตรงนี้ ต้องให้ตรงกับลวดที่เราจะพับนะครับ เราก็เรียง เราต้องเอาลวดเข้าไปอยู่ในรูแล้วก็ ทุกกระเดื่องตัวนี้ต้องไปอยู่ ใน ตำแหน่งของตัวชุดของ ร่องที่เขาบากไว้ให้นะครับ เราก็จะใช้ครีมในการดึง เพื่อให้เข้าร่อง แล้วเราไล่ดู ถ้าเข้าทุกร่องแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นการ ม้วนลวดนะครับ พอลวดเข้าไปในร่องแล้วก็ ตัวกระเดื่องของเราเข้าไป ในบ่าที่เขาบากไว้ให้หมดทั้ง8ชุดแล้วครับ เราก็ตัดลวด ครึ่งหนึ่งก่อน เพื่อที่จะให้ง่ายในการม้วนครับ ตอนนี้ ครับ เราม้วนเสร็จ เราก็ต้องตัดเพื่อเก็บ ตัดนะครับตัดให้ได้ระยะแล้วก็ พับเก็บมาให้อยู่ด้านในนะครับเพื่อไม่ให้มันเกี่ยวกับ ระวัง อุบัติเหตุของ การตัดด้วยนะครับ ครับ เราเสร็จแล้วเราก็ บีบ ปลายนิดนึงเพื่อ ลบคม แล้วเราก็ การ พับให้อยู่ในร่องนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็ รูดผ้าเข้าคืนสู่ที่เดิม ลูดตะข่ายขึ้นไป อยู่ณที่เดิมของตัวชุด แล้วก็ ไป ครับ เดี๋ยว รูดผ้าขึ้นมาแล้วก็จัดให้มันดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมขอ จัดนิดนึง นะครับ ดึงเข้ามา โอเค
พูดดังๆหน่อย
พอเรา ดึงไอตัวผ้าตะข่ายขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับเราก็ ขันกลับเข้า คือ หมุนตัวหัวครอบขับไปหาที่เดิมครับ ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจากที่เราซ่อมเสร็จ ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ครับ เสร็จแล้วครับ ครับนี่คือการซ่อมแบบง่ายๆใช้เวลา10นาทีก็สามารถซ่อมได้นะครับ